จังหวะแรกที่เขาเข้ามาจริงๆอ่ะผมหลบเขาก่อนก่อนที่เขาจะหลบผมเลยสำคัญเป็นว่าผมอ่ะเป็นคนประหม่าแทนที่จะเป็นเขาคือพยายามแถแล้วแถอีกแถยังไงดีวะจะไปยังไงต่อดีวะให้เขาไม่รู้ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมฟิล์มนะครับจะมา Surprise แฟนคลับของผมโดยการที่เราจะมาเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นพนักงานในร้านเราจะซ่อนกล้องไว้ในร้านนะครับโดยที่ไม่ให้เขารู้ตัวเลย แฟนคลับของผมพี่เอมีความเป็นพนักงานบัญชีอะเรียบร้อยแล้วก็มีความเขินอายอยู่ในตัวค่อนข้างสูงเขาชอบกินกาแฟตอนเช้า ใช้เวลาแล้วคือตอนนี้ตื่นเต้นมากเมื่อคืนผมนอนไม่หลับเอาจริงเป็นครั้งแรกของผมจริงๆที่อยากทำอะไรที่เป็น moment ดีๆให้กับเขาตอบแทนเขาที่เขา support เรามาตลอดครั้งนี้ผมจะเซอร์ไพรส์แฟนคลับของผมที่ตามผมมานานได้สำเร็จหรือเปล่าเราไปตอนเป็นพนักงานเสิร์ฟ แล้วขนมก็คือยิงอย่างนี้
ยิงยิงให้ตรงไอ้เนี่ยหรือไม่เป็นไรไปตู้เย็นอยู่
สอนงานด้วยนะฮะ
ยินดีลูก
จริงๆก็ผมรู้สึกว่าช็อตแรกที่ผมรู้ว่าเขาจะมาคือผมเริ่มโลกแล้วลืมกดน้ำเอาลืมเคลียร์น้ำคือคือ คือทุกอย่างมันโลกไปหมดอะ จังหวะแรกที่เขาเข้ามาจริงๆอ่ะผมหลบเขาก่อนก่อนที่เขาจะหลบผมเลยสำคัญเป็นว่าผมอ่ะเป็นคนประหม่า
พนักงานใหม่ จ๋าไม่มาเหรอเอ๊ะ ป่วยแล้ว ป่วยยังไง
ครับอันนี้ให้ครับอันนี้ให้ครับ เป็นอาการที่เขาเสียที่แบบ เขาจำได้ป่ะ ผมรู้สึกไงเขาจำได้ป่ะอันนี้ให้ครับ ครับคือผมว่าเขาอ่ะน่าจะเริ่มสงสัยผมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าใช่ อะไรครับ ฮะ ฮะ ผมก็เลยเดินเข้าไปเนียนๆอ๋อเงินทอนอ่ะมีช็อกโกแลตให้พร้อมเงินทอนด้วยอะไรอย่างงี้ ความรู้สึกที่ผมได้รับจากแววตาของเขาคือใช่พี่ฟิล์มแน่ๆ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากาแฟไปเสิร์ฟให้นะครับ เรารู้แล้วแหละว่าเขารู้แต่ปากเราก็ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ ซึ่งหน้าจอโทรศัพท์ของเขาเป็นรูปคู่กับผมแล้วเขาครอปขึ้นมาเปรียบเทียบอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ เอาแล้วไงไม่เนียนอีกแล้วไง Surprise ยังไงให้เขารู้สึกว่ามัน Surprise เราแค่แบบเป็นสิ่งดีๆในวันนั้นเป็นกำลังใจในการทำงานของเขาอะ มีดอกไม้มาให้ครับ สุดท้ายมันไปไม่สุด เรารู้แล้วแหละว่าเขารู้แต่ปากเราก็ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่จนวินาทีที่เราเปิดมาสเราก็แบบ โอเคผมผมเองอะไรอย่างงี้แล้วก็ดอกไม้ไปให้เขาแล้วก็เสิร์ฟ นี่เรามีของขวัญมาให้เห็นช่วงนี้ชอบกินผลไม้ โอ้เยอะไหมล่ะ นี่ให้ครับเอาไว้กินนะ
ไม่ได้ฝันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ฝันไม่ได้ฝัน คือผมกำลังออกกำลังจะโดนตัวเขาเขาดึงตัวหนีเขาแบบคือเขาสั่นสั่นไปหมดจนแบบผมไม่คิดว่าที่คนเราพูดว่านี่เราฝันไปหรือเปล่าจะมีคนพูดแบบนี้จริงๆในชีวิตจริงอ่ะคือผมไม่รู้เลยผมคิดว่าคงเป็นไดอะล็อกในละครซึ่งวันนี้เราเห็นคนปกติธรรมดาทั่วไปอ่ะพูดประโยคแบบนี้แล้วด้วยความรู้สึกของเขาจริงๆด้วยแบบอ๋อมันเป็นความรู้สึกแบบนี้นี่เอง มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกแต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้มา Surprise เขาแล้วก็เป็นสิ่งดีๆให้กับเขาเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับเขาอะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเองเหมือนกันตอนนี้เริ่มตื่นเต้นเองแล้ว ทำไมเมื่อกี้ถึงจำได้
เสียง สายตา
หรอ
ใช่แล้ว
งั้นวันหลังผมต้องดัดเสียงใช่ไหมถึงจะจำไม่ได้
ดัดก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจะมาไอ้นี่ติ่งไม่ได้
แล้วรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ ที่เจอผม
ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ ตื่นเต้นไม่คิดว่าจะ
จริงเหรอ ดีใจไหม
ดีใจสิ
ดีใจแค่ไหน
ดีใจ ดีใจขนาดที่กรีดเสียงดังไม่ไม่ธรรมดานะ
ผมอ่ะ อยากที่จะไปสัมภาษณ์พี่เอเองเหมือนเป็นคนสัมภาษณ์เป็นคนนั่งถามเขานั่งคุยกับเขาแล้วอยากให้เขาพูดความรู้สึกเหมือนเขาไม่ได้พูดความรู้สึกกับกล้องอ่ะแต่มันเหมือนเขาพูดมาถึงเราอ่ะ
ยังสั่นอยู่
มือมือมือผมสั่นแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มตื่นเต้นเองเริ่มฟังแล้วตื่น โอเคขอบคุณมากนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ไม่แกล้งแล้ว
เดี๋ยวเห็นตีนกา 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 เออ
ขอบคุณพี่เอที่ที่คอยติดตามผลงานของผมคอยสนับสนุนผลงานของผมตั้งแต่เมีย สองพันสิบแปด แล้วก็ติดตามเรื่อยมาแล้วก็คอยอัปเดตผลงานของผมคอยแชร์ผลงานของผมมาให้กำลังใจในอีเวนต์ก็ตาม ก็อยากขอบคุณพี่เอจริงๆนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ผมน่าจะให้พี่เอได้มากที่สุดแล้ว